ให้
โยนไป
พี่โอ๊ตเขาเป็น
อ๋อโอเค
การ
เป็นไกด์ดีกว่าไหม ไปดิ กลัวอะไรแค่นี้ไปดิดันไปเลย มีอะไรต้องกลัว
อ๋อมันเป็นหนามมันดึงไง
ไม่ดึงดึงแล้วก็กระโดดลง ลงก้มลง โอเค ไป ลงไป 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 เรื่อยๆลงไปเรื่อยๆ
ได้แล้ว
ลงไป ไล่ลงไป มุดเลย มุดเลย มุดอย่างเดียว มุดอย่างเดียว มุดมุด มุด
อะไรเนี่ย
มุดล่าง ไอ้เหี้ย
ไปไงดีคันนี้ เหยียบให้มันลากไปเลยได้ปะไม่ได้
ปึ้ง งูใหญ่ขนาดนี้พี่ ยกก็ไม่ได้ เอียงอย่างเดียว
อย่ายกนะ ยกแล้วเอาเป็นเรื่องนะ
ช่วยเอ็มด้วย
ได้ยก
สิวสิว
ไปได้พักนานๆกลับมาว่ะ
สิวสิว
บอกแล้ว
สิวสิว
เฮ้ยโหมันหรือว่าเราจะย้อนออกนู้นนี่หนามใหญ่อยู่ไม่ไกลไปนะนิดเดียวครับ ไม่ส่งต่อดิส่งต่อแล้ว ใช่ ส่งต่ออะไรโอ๊ตเอาล้อดันเลยแล้วก้าวข้ามไปผมว่ามันหลงอยู่
สิวสิว สิวสิวผมหลุดมาแล้ว
เอานี้ออก ข้าม
แผลแล้ว
เหยียบเลยเหยียบข้ามไปฝั่งนู้นเลยไป
มุด
เนี่ยเหยียบข้างเนี่ยข้างซ้าย
เวลามันมาด้วยความเร็วแล้วเวลามันเกี่ยวเหมือนมีดบาด
เหยียบข้างซ้ายเนี่ยเหยียบทับไปเลยดิเหยียบหนามไปเลยเหยียบข้ามหนามไปเลย ไม่ใช่เหยียบไปเลยเหยียบหนามไปเลย
คราวนี้ทิ่ม
เอาเหยียบไปเลยดิ
คราวนี้ทิ่มตีน
มาเดี๋ยวเหยียบให้เดี๋ยวเหยียบให้มา
ไปไม่ได้ คราวนี้หนาทิ่มตีนไปไม่ได้
เขามาทำอะไรก็ไม่รู้ดู ต้นไม้ล้มคว้างก็ยังไม่ยอมที่จะถอยนะครับ น่าสงสารแท้
เดี๋ยว
เราดู ว่าเขาจะคว่ำไหมครับเราดู
หนามนะหนามทั้งนั้นนะ
ตีลังกาม้วนหน้าเลยพี่
หนาม
พี่ลงไปแล้ว
เอาลงไปเข้าหนามอีกเอา
หนามเราแย่เลย ให้ผมเก็บแว่นอย่างเดียว อะไร มีมีดมีอะไรยาวด้วยกัน
มุดไปก็ได้
ยกไม่มุดดีกว่าสนุกดี
เฮ้ยโอ้โหหนามเดี๋ยวนะ
ข้างหน้าอีกข้างหน้ามีทางไปไหมเฮีย
ฮะ
มีทางไปไหม
มีดิ
ถ้าไม่มีทางไปก็ถอยแล้วเข้าของนู้นไป ยืมทางเขาก่อนแล้วเข้า
ลองไหม ตะกี้มันเตี้ยว่ะ
ผมว่าไม่น่าใช่
ไอ้ตะกี้มันสูงมันไปทำไมไปได้วะ ยกเลย